สวัสดีนะครับ จบไปแล้วสำหรับคนมง ได้ยินเสียงไหมฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะถอดอันนี้ก็ได้อะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับMiss Universe นะฮะ คนที่ 69 อ่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ คือนี่รู้สึกว่า มันมีอะไรตะหงิดตะหงิดหลายอย่างแล้วที่มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ปีเนี้ยละตินมงหรือเปล่า Get feel ไหม นะครับโพยก่อน คือนี่รู้สึกว่าพอ Miss Universe เนี่ยประกาศแบบจังหวะแบบใกล้ๆอ่ะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจริงจังกับการหานางงามมากแค่ไหน ด้วยความที่ระยะเวลาในการประกวดอ่ะมันเลยมาไกลมาก 17 กว่าเดือน แล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ ระยะเวลาที่จะดำรงตำแหน่งก็น้อยอีก มันเลยรู้สึกว่า เฮ้ย แล้ว Miss Universe เนี่ยเขาตั้งใจที่จะหานางงามมากน้อยแค่ไหน เออ get feel ปะ มันก็เลยมีคำพูดต่างๆนานาว่า หรือว่าปีเนี้ยเขาเอาคนที่ใครมงก็ได้ แล้วก็แบบ ก็ครองตำแหน่งแบบแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวก็หาปีใหม่แล้ว เดี๋ยวก็หาคนใหม่แล้วตอนสิ้นปี ทีนี้นี่ก็รู้สึกว่า อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นมันไม่แฟร์นะ ไม่ว่าแบบคุณจะจัดแบบกี่เหลืออีกกี่เดือน หรือได้คนที่เท่าไหร่ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือจะจัด production ง่ายๆกี่วันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรจะแบบมีการคัดเลือกที่มันแบบแปลกๆ แปลกๆยังไงเนาะ อย่างแรกที่นี่รู้สึกนะ พอเทเลมุนโดมาเป็นคนทำหน้าที่ในการถ่ายทอดสด ซึ่งเมื่อกี้อันนี้ก็ดูแล้วนี่รู้สึกว่า เฮ้ย คือภาษาตีกันเวอร์นะฮะ ภาษาเทเลมุนโดเอย ภาษาอังกฤษเอยตีกันเวอร์ แล้วพอนางงามอ่ะ เข้าเก็บประกวดอ่ะ เข้ากองประกวดอ่ะ คือ part ของนางงามเอเชียเราอ่ะน้อยมากที่จะได้ airtime ในกอง อันนี้พูดถึงคนที่ตกรอบก่อนเนาะ อย่างคนที่ตกรอบที่นี่รู้สึกแบบช็อกมากๆเลยนะ คือแคนาดา แคนาดารองลงมาที่ช็อกแบบรองลงมาก็คือเซาท์แอฟริกา นี่รู้สึกว่า2ประเทศนี้เป็นนางงามที่ เข้าใจไหมคือเขานางไม่ได้ทำอะไรเสียหายอะ เออนางไม่ได้ทำอะไรเสียหายแล้วนางก็ควรที่จะได้ไปต่อ แต่กลายเป็นว่านางไม่เข้ารอบเลย ซึ่งตอนแรกนี่ยังไม่รู้ตัวนะว่านางงามอะตกรอบนี่ก็ดูตามโพยไปใช่ไหมเออก็เขียนตืดๆๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคมีประเทศนี่ๆๆอะไรเงี้ย แล้วพอเห็นแคนาดามาในซีนแบบ พูดเกี่ยวกับ Mother Day อะนี่แบบนี่ก็ตกใจตอนนั้นเลยว่าเอ้าทำไมนางไม่เข้ารอบ ทำไมนางไม่เข้ารอบ ซึ่งนี่ก็งงไปอีกแล้วพอดูไปเรื่อยดูไปเรื่อย นึกถึง ตุนสี ก็นึกถึงเอ้าเยซาวแอฟเข้าไหมวะสรุปดูโพยไปเยซาวแอฟก็ไม่เข้าอีก คือความหมายเนี่ยไม่ได้ต้องการให้แบบนางจะต้องไปเข้า top นู่น top นี่หรอกแต่คือ เราในฐานะคนที่ไม่ได้ติดตามโดยตรงอ่ะเรายังรู้เลยว่าเฮ้ยนางงามอ่ะเขามีของนางงามเขามีอะไรที่จะแบบ น่าจะได้เข้ารอบแต่อันนี้มันกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เข้าเลยอ่ะ get feel ป่ะ และอย่างที่สองเนาะ พอเป็นรอบ อ่ะพูดถึง production ก่อน ที่มันตังหงิดนะอย่างแรกเลยนะ รูปแบบการประกวดคือย้อนกลับไปสมัยโดนัลด์ทรัมป์มากๆ กราฟิกด้านหลังเอ่ยมีความเมียงมีความ เชยเชยมีความ ต้นไม้ใบหญ้าต้นขนุนต้นตาลต้นอะไรมีสายไฟล้อมอันนั้นคือ step เลยเวทีที่มีไฟหลอดสีเป็นขอบอันนั้นคือใช่เลยลองไปย้อนดูนะฮะ Miss Universe ปีซูเรกาฮะ pattern เวทีแบบนี้เลย ปีไดอาน่าเมนโดซา 2008 pattern เวทีแบบนี้เลย ปีแองโกลา 2011 ก็แบบนี้เลย ปีกาเบรียลาอิสเลอร์ 2013 ก็เวที feel นี้เลย มันเลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงจัดเวทีให้ มันย้อนยุคไปขนาดนั้น ซึ่งพอมันย้อนยุคไปถึงโดนัลด์ทรัมป์อะ มันก็ไม่พ้นคำว่าละติน get feel ปะ มันจะมีความลิงก์คำว่าละตินอยู่ในยุคทรัมป์อะเราก็รู้อยู่แหละว่า taste ของโดนัลด์ทรัมป์เป็นยังไงถูกไหม เน้นสวยเน้นอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งตอนแรกอะโอเค แสดงว่าบริบทปีนี้คงจะดูแบบสบายๆ ไม่ต้องเครียดเนาะแบบมาดูนางงามแบบ ไม่ต้องเครียดอะไม่ต้องมา speech ไม่ต้องมาอะไรเยอะ ไม่ต้องมา ความรู้อะไรเยอะ ดูแบบเอามัน ดูแบบเอาสนุก ดูแบบดูโชว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาเปลี่ยนนักร้องเป็นใครไม่รู้อะ ที่ร้องเพลงแล้ว ซูเรกาไปเป็นนางเอก MV อะนักร้องคนนั้นก็เป็นละตินอีก แล้วซูเรกามาเป็นกรรมการ ก็กรรมการจากละตินอีก มีอะไรอีกอะเห็นไหมใครสังเกตไหมก่อนจะมีรอบชุดว่ายน้ำอะนี่พูดในไลฟ์ตอนไลฟ์ในเพจนะฮะ ก่อนที่จะมีรอบว่ายน้ำมันจะมีเหมือนการเต้นระบำอะไรสักอย่างอะ นี่ไม่รู้นะว่ามันคือระบำอะไรแต่เดาว่าน่าจะเป็นระบำเกี่ยวกับทางละตินอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีการติดดอกไม้ติดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เอะใจเลยว่าเอ๊ะ หรือว่ามันเป็นโชว์เกี่ยวกับว่ายน้ำมันก็ต้องมีการแบบโยกย้ายส่ายสะโพกอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม แต่แบบ พอมันลึกขึ้นลึกขึ้นมันเลย ตอนรอบที่นี่เห็นชัดที่สุดนะคือรอบ10จะไปรอบ5 4คนเนี่ย โอ้ไปละ4คนเนี่ยไปละบราซิลอินเดีย บราซิลอินเดีย เม็กซิโก เม็กซิโกโดมินิกัน เหลืออีกหนึ่งที่ใช่ไหมตอนนั้นไทยแลนด์ยังไม่เข้าตอนนั้นปอร์โตริโกยังไม่เข้า นี่คิดอย่างเดียวเลยว่าอ่ะ ถ้ามาขนาดนี้แล้วละตินเข้าไปรอขนาดนี้แล้ว ก็แอบทำใจเล็กๆนะตอนนั้นนะว่าไทยแลนด์อาจจะไม่เข้าก็คิดในใจเหลือเกินว่าอ๋อถ้างั้นก็เปรูเอ้ยถ้างั้นก็ปอร์โตริโกไปเถอะ ถ้างั้นก็ให้ยายปอร์โตริโกไปเถอะ ให้ยายปอร์โตริโกไปเถอะ ปอร์โตริโกวันนี้ต้องยอมรับว่ามา ต้องยอมรับวันนี้ว่ามา นี่ดูนี่ยังรู้สึกช็อกเลยอะ get feel ไหมมาในที่นี้หมายถึงว่าตอน prelim อะทำได้เท่านี้แต่บังเอิญวันนี้มาแบบเท่านี้ไงมันก็เลยรู้สึกว้าวเออมันก็เลยรู้สึกว้าว แล้วเป็น feel แบบ นางไม่เข้า แล้วเป็นเปรู มันเป็นความงง คือมันเป็นหลายความรู้สึกนะ ตอนแรกอะเผื่อใจแล้วว่าอาด้ายังไงก็ต้องเข้า5สรุปด้าไม่เข้าอ่ะ ก็ยังเผื่อใจอีกขั้นหนึ่งนะถ้าด้าไม่เข้าแล้วจะเป็นใคร ก็โปโตริกันโปโตริโกแล้วกันไหนๆก็เต็งคู่กันมาเนาะแบบที่1ที่2เว็บพนันอะไรเงี้ย โปโตริโกไม่เข้า พอโปโตริโกไม่เข้าปุ๊บ ตอนนั้น blank มาเป็นเปรู รู้สึกเลยว่าอ่ะ น่าจะละ น่าจะละ แต่ตอนนั้นอะยังไม่เชื่อสนิทใจอีกนะยังมองแบบดีอีกนะว่าแบบ อินเดียเอเชียหนึ่งเดียวหรือเขาจะให้เอเชียมงในดงละตินก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้จริงๆในบรรดา top 5นะ คนที่นี่เต็งมงเลยนะคือโดมินิกันรีพับลิก เพราะไหนๆจะมามืดไหนๆจะ dark horse ไหนๆจะอะไรแล้วก็เอาไปเลยให้มง ไหนจะเอาไปเลยให้มง ไหนๆจะอันนี้แล้วก็เอาไปเลยให้มงทีนี้พอไป top 5การตอบคำถาม ที่ตังหงิดอย่างต่อไปก็คือเป็นการจับ และไม่ใช่จับว่าได้คำถามอะไรนะ จับว่าได้กรรมการคนไหนจะถาม ซึ่งเนี่ยมันคือรูปแบบการ Final Question ของโดนัลด์ทรัมป์เลยอีสมัยละตินแห่กันมงอะ feel นี้เลย พอแบบคำถามแล้วคำถามก็เป็นคำถามแบบ คำถามไม่ได้ยากอ่ะเป็นคำถามแนวแบบโควิดแนวแบบ leadership แนวแบบ women harassment อะไรอย่างเงี้ย climate change อย่างเงี้ย เออสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหมือนปีฟ้าใสที่มีการแบบ privacy หรือ security มันเป็นการสร้างเงื่อนไขสองอย่างให้เลือกแล้วมันมีความยากในการเลือกในการหา supporting detail อันนั้นอะยาก หรือแม้กระทั่ง คำถามอะไรอ่ะ เออคือมันไม่ คือระดับคำถาม ในปีนี้เมื่อเทียบกับปีฟ้าใสอ่ะคนละเรื่องกันเลย เมื่อคนละเรื่องกันเลย อ่ะทีนี้คำถามเนาะเป็นแนวจับและกรรมการก็ถามซึ่งพอกรรมการถามปุ๊บ กรรมการบางคนก็ให้ข้อมูลปูพื้นมาซะดีก่อนจะถามกรรมการบางคนก็ถามแบบตัดไปเลย สิ่งที่เห็นในการตอบคืออะไรรู้ปะ จากที่สกายฟังนะซึ่งฟังแบบไม่ได้เข้าใจด้วยเพราะว่าเสียงเทเลมุนโดแบบแทรกเข้ามาโอ้ตีกันไปหมดเสียงสเปนภาษาสเปนภาษาอังกฤษ เนี่ยตีผิดทุกคนเลย ชมว่าใครดีได้รอง2รอง3รอง4หมด สิ่งที่นี่เห็นนะตอนที่ฟังคำตอบจบเนาะนี่ให้ โดมินิกันรีพับลิกมงด้วยซ้ำ ให้โดมินิกันรีพับลิกมงด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่า นางมี inner ความเป็น queen นางมีความ maturity ความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นสง่า แล้วก็ตอบคำถามไม่ได้แย่ด้วยตอบคำถามน่าสนใจไม่ตื่นเต้นสามารถจัดการกับความ เครียดณตอนนั้นได้ นี่ให้โดมินิกัน รองลงมาที่ตอบดีคืออินเดียอินเดียได้คำถามเกี่ยวกับโควิด อินเดียได้คำถามเกี่ยวกับโควิดคนเดียว อาจจะดูไม่เซอร์ไพรส์นะเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง อินเดียเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องของโควิดมากที่สุดละ คือยอดติดเชื้อเนี่ยเป็นแสนเลยต่อวันแล้วก็มีคนตายหลายหมื่นคน ที่เผาก็ไม่มีแล้วก็มี strain มีสายพันธุ์ใหม่มาอีก ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องโควิดอ่ะ ไปดูใน CNN ไปดูใน BBC นะ search หัวข้อโควิดอ่ะจะเห็นข่าวที่เป็น pop-up เขียนคำว่าอินเดียมาหลายข่าวมาก ซึ่ง มันก็ตรงกับอินเดียที่ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับโควิด สิ่งที่เห็นในนี้ก็คือนางทำได้ดีในเรื่องของการสื่อสารนอกจากข้อความที่นางสื่อไปซึ่งนี่ก็แปลได้ไม่ได้ 100% นะ แต่นางส่ง emotional ไปด้วยจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่านางจะมงจริงๆมีโดมินิกันกับอินเดียนะที่รู้สึกว่าตอบดีคนรองลงมาที่รู้สึกว่าตอบดีนะคือบราซิล บราซิลมีการตอบสไตล์โดนัลด์ทรัมป์เลยอะสไตล์แบบยุคโดนัลด์ทรัมป์เลยอะคือเป็นการพูดแบบ พูดแบบมีความนางงามเดินสายในเวทีนานาชาติอะเป็น feel เดินสายเป็น feel แบบ ถ้าพวกเราทุกคนจะทำนี้เราจะทำอันนี้ได้ และเมื่อเราอย่างนี้ได้สังคมก็จะอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel เนี้ย ก็ยังถือว่าตอบดี แต่เชื่อไหมว่าโดมินิกัน อินเดีย บราซิล ที่สกายบอกว่าตอบดีเนี่ย พอประกาศผลมาปุ๊บ ได้รองหมดเลย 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 และคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการสาปอีกเนาะ คือเม็กซิโก ก็ต้องยอมรับนะฮะ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ทั่วโลกเห็นว่าเธอมีการช็อตไมค์หลายรอบมาก มีการช็อตไมค์หลายรอบมาก แล้วตอบก็เนื้อสารแบบหลวมๆอะตอบเนื้อสารแบบยุ้มยิ้มอะตอบไม่ได้แบบ ไม่ได้ฟันโชะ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 อย่างนี้มาก คือตอบแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสายตาก็ล็อกแรกล็อกแรกไปมาล็อกแรกไปมาอะไรอย่างเงี้ย สรุปมง สรุปมง นะฮะ อ่ะ มีคนหนึ่งยายโดมินิกันรีพับลิกอ่ะ จริงๆจริงๆตอบเลยเวลาแล้วนะ สัญญาณมันขึ้นเสียงแล้วนะ แต่นางก็ยังตอบอยู่ นี่ก็เลยงงว่า คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าสเปะสปะไปหมด นี่ไม่ได้โทษนะที่เม็กซิโกมงอ่ะ เพราะว่านี่ก็ต้องยอมรับว่าติดตามจากเพจหลักๆในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย นี่เห็นเม็กซิโกอ่ะ แฟนนางงามเขาเหมือนแบบให้เหมือนเขามั่นใจว่าปีนี้นางงามเขาจะมงอ่ะ แล้วเขาก็เชียร์แบบหนักมาก นี่ก็โอเค ถ้าเกิดคุณมีฐานแฟนคลับขนาดนั้นแล้วก็มงก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่เนี่ยอยากจะติงไปถึง organization ถึง Miss Universe Organization ในการที่จะออกแบบการประกวดที่มันสเปะสปะมาก ดีใจดีใจนะ พอบอกว่าจะมีการจับคำถาม ไม่มีการแบบเลือกมาให้ แล้วก็ถามคำถาม ถามนางงามโดยตรง จะไม่มีการเลือกมาก่อน นี่ก็ดีใจดีใจ โอ้ได้เลือกคำถามอะไรเงี้ย สรุปก็คือคำถามสเปะสปะมาก มี mental health อย่างเงี้ยเยบราซิลไหมได้ mental health คือมันเป็น topic ที่รู้สึกว่า มันเป็น topic ที่ยากนะ มันเป็น topic ที่น่าสนใจด้วย แต่คำถามมันกลับแบบ get feel ไหมฮะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเป็นสเปะสปะไปหมดเลยในบรรดา top 5 ตอนแรกเราคิดว่ามี final question จบแล้วก็คือจบ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตังหงิดว่าเวทีการประกวดในปีนี้มันคือรูปแบบการประกวดในยุคโดนัลด์ทรัมป์ก็คือ จากที่ Miss Universe เนี่ยไม่เคยมี The fourth runner up The third runner up ไม่เคยมีรอง 4 ไม่เคยมีรอง 3 ปกติจะมี top 3 ใช่ไหมฮะ มี the winner the first runner up the second runner up แค่นี้จบเนาะในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ยุค IMG เนี่ย แต่ปีนี้ก็กลับมีรองอะไรนะ รอง 3 รอง 4 มันคือ pattern เดียวกับยุคโดนัลด์ทรัมป์เลย ดังนั้นอ่ะไม่แปลกใจว่าทำไมนางงามละตินถึงมง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้อ คือเนี่ยดูไลฟ์ใน PPTV อ่ะตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกสัมผัสถึงความเป็น ยุคทรัมป์อะไรขนาดนั้นนะไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นละตินอะไรขนาดนั้นนะ แต่พอรู้ว่าอแมนด้าไม่เข้าใช่ไหมนี่ก็ปิดไลฟ์ไปช่วงหนึ่ง แล้วก็ กลับมาไลฟ์อีกทีหนึ่ง แล้วนี่ก็ไปดูในช่อง YouTube ของ Telemundo โอ้โห คือนึกว่าเป็นการประกวดซิโนริต้าโคลอมเบีย นึกว่าเป็นการประกวดนางงาม ในแถบละตินน่ะนึกว่าเป็นการประกวดนางงาม ในสมัย 2009 2010 2011 อะไรเทือกๆนั้นอะ คือมันใช่หมดเลย แม้กระทั่งพิธีกรที่ประกาศเสียงอะฮะพิธีกรที่ประกาศเสียงลำดับว่าใครมาต่อไปต่อไปเนี้ยก็ยังใช้ภาษาสเปนในการเรียกนางงามเลย คือ4คนอะเป็นละตินหมดแล้วอะ อินเดียคนเดียวจะเอาอะไรไปสู้ เราคนเดียวจะไหวหรอถูกไหม โอ้ก็เลยรู้สึกว่า เรารู้สึกว่า จะใช้คำว่ามุกว่ามันไม่แฟร์ มันก็ไม่ได้อีกเราแค่ ใช้ชีวิตต่อไปยอมรับตรงๆความรู้สึกตรงๆตอนนี้นะไม่ได้ hurt หนักแบบ เหมือนปีฟ้าใสปีมารยาอันนี้ยอมรับส่วนตัวนะแต่มันเป็นความ hurt ที่เราตะหงิดตะหงิดมาก่อน เราตะหงิดตะหงิดมาก่อนเหมือนได้กลิ่นมาก่อนว่าเอ๊ะทำไมรูปแบบเวทีมันเป็นแบบนี้ทำไมถึงใช้การจัดแบบในฮอลล์ทำไมถึงใช้การจัดแบบ เอ้ยทำไมถึงใช้การจัดแบบในเวทีการแสดงอะไรอย่างนี้ทำไมถึงใช้การจัด ไฟแบบนี้ CG ก็ CG เดิมคุณผู้ชมดูสิ ไม่ได้อยากจะโจมตี Miss Universe Organization นะแต่แค่รู้สึกว่าการใช้วิธีแบบนี้มันไม่แฟร์และมันเป็นวิธีที่ คน ตาสีตาสาก็ดูออกว่ามันคือการเซต มันคือการเซตจริงๆดังนั้นเนี่ยนี่ก็เลยรู้สึกว่าดังนั้นถ้าเกิดจะ เป็นแบบนี้จริงๆนะ ก็ เราก็คงจะต้องทำการบ้านในการส่ง คือ get feel ไหมคนมันอกหักคือมันอกหักหลายหลายทอดมากตอนนี้มันอกหักหลายต่อมากอแมนด้าเอาตรงๆถ้าพูดถึงอแมนด้าเนาะ วันเนี้ยรอบชุดราตรีอะอแมนด้าพยายามจะ take time ให้ได้มากที่สุดแต่กล้องอะก็ตัดเร็วมาก แต่กล้องก็ตัดเร็วมาก แล้วก็ไปถ่ายนางงามอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออนั่นแหละฮะ ส่วนตัวเสียดายอแมนด้า ควรจะเข้า top 5แต่ก็อย่างว่าแหละเขาเซตขนาดนี้แล้วจะไปเข้าได้ยังไงล่ะถูกไหมล่ะ ถ้าเซตมาขนาดนี้แล้วอะ แล้วเม็กซิโกมงคือตอนแรก ถ้าจะเอาละตินมงนะ ถ้าจะเอาละตินมงนะส่วนตัวเผื่อใจให้ โปโตริโก ส่วนตัวให้เผื่อใจให้โปโตริโกแบบโอเค ถ้าเธออยากจะเวียนทวีปอะไรตามตรรกะที่ใครหลายๆคนพูดมาว่ามันมีการเวียนทวีปนะอะไรอย่างเงี้ยละตินยังไม่เคยมงในยุค IMG เลย อ่ะขอโปโตริโกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่าแหละโปโตริโกเขาก็มีเงื่อนไขเรื่องของอายุ เรื่องของลุคที่มันอาจจะดู มีอายุ แต่ส่วนตัวนี้ไม่ได้ดูว่ามีอายุนะนี่จะดูว่ามีความเป็น queen มากเลยนะยิ่งตอนรอบชุดราตรีอ่ะนี่รู้สึกว่าหุ้ยนางเป็น queen มากเลยนะจังหวะที่หันมาแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย หน้าคล้ายลูปิต้าโจนมาก ส่วนตัวนั่นแหละฮะก็รู้สึกว่าแอบผิดหวังนิดนึง ก็ไม่คิดว่าเม็กซิโกจะมง ก็ไม่คิดว่าเม็กซิโกจะมง จริงๆอ่ะคนที่ทำได้ดีในละตินนะคือเปรูด้วยซ้ำอย่างบราซิลอ่ะเนิบเนิบบราซิลอ่ะเนิบเนิบบราซิลตอบดี performance ดี ตอนเดินชุดราตรีนี่ยังชมเลยว่าบราซิลอ่ะ สวย แต่ก็นั่นแหละฮะพอมันประกาศผลแล้วเป็นเม็กซิโก เราก็ได้แต่ทำใจยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อไป นะฮะมีเวทีเยอะแยะในโลกใบนี้ที่อยากจะให้เราสนับสนุนนะดังนั้นเราก็นั่นแหละฮะวันนี้ก็ถือว่ามาบ่นๆไม่มีอะไรฮะมาบ่น แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีแฟนนางงามไทยที่ มีความรู้สึกโมโหมีความรู้สึกโกรธอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวก็เข้าใจความรู้สึก ก็รู้สึกไม่ต่างกัน <laughs> รู้สึกไม่ต่างกันขนาดตอน ไปไลฟ์รอบสุดท้ายอะฮะยังไม่มีกระจิตกระใจจะไลฟ์เลยแต่ด้วยความที่ เข้าใจไหมฮะจรรยาบรรณสื่อเนาะเราก็ทำมาถึงขนาดนี้แล้วก็ไปไลฟ์ให้มันจบๆตอนไลฟ์ก็ยัง ตะขิดใจหลายจุดมาก อ๋อมันมีรอบ speech อันหนึ่ง งงมาก พอหยิบ speech ปุ๊บมี topic อยู่2 message แล้วเป็น message แบบ คนละทิศคนละทางหาต้นชนปลายไม่ถูกและนางงามก็ speech แบบเลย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 เม็กซิโกยอมรับว่ารอบตอบคำถามและรอบ speech อะ พูดตรงๆนะทำไม่ได้ดีเท่ากับคนอื่นในรอบ5เลย แต่มง แล้วก็งง แล้วก็งง ไม่คุ้มเลยอ่ะ คือ ตื่นมาตั้งแต่ตี 5ซื้อขนมขนมมา คือแทนที่จะได้แบบกรี๊ดอแมนด้ามง นั่นแหละฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ Miss Grand Organization ได้ไหมแรงไหม แรงไหม เป็นกำลังใจให้ Miss Grand Organization นะฮะ ไม่นานนะฮะ ไม่นาน number one only one เท่านั้น นะครับ โอเค บ่นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะไว้ในช่องนี่แหละ ไม่ได้ลบหรอก เพราะรู้สึกว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่เราก็อยากจะมาพูด อย่างน้อยก็เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยว่า ครั้งหนึ่งเราเคยเจอเหตุการณ์ที่มันแบบนี้ จริงๆอแมนด้า อุ๊ย อันนี้พูดตรงๆนะ นี่ก็ จิ้มไว้หลาย จิ้มไว้2คน จิ้มไว้ ปัวโตริโกกับอแมนด้า แล้วพอมันเหลือ1ที่อ่ะ get feel ป่ะ ใครจะไปเผื่ออีแก้วอีคำที่เหลือ ใครจะไปคิดถึงอีแก้วอีคำที่เหลือ มันก็นั่นแหละครับ มันก็ต้องจิ้ม ไม่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าไปก็นั่นแหละครับ แต่วันนี้โดยส่วนตัวรู้สึกว่าอแมนด้า ทำได้มาตรฐาน เท่าๆกับ prelim คือยังไม่ได้แบบ ฉีกแบบจาก prelim มาก คือเป็นมาตรฐานเดิมเป๊ะ แต่คนที่ว้าวเลยคือปัวโตริโก ว้าวในที่นี้คือหมายถึงว่านางบง prelim มาก่อนแล้วนางก็มาเจิดใน final มันก็เลย เลเวลความว้าวมันกว้างอะฮะ range มันกว้างนั่นแหละนะฮะ ตายละพี่จี้ต้อง No แกงไทยแลนด์นี่คือมีอยู่จริง No แกงไทยแลนด์นี่คือมีอยู่จริง นะฮะ ไปไม่ถูกแล้วทีนี้ ไปไม่ถูก ถามว่าถ้าได้ top 5ถ้าได้ top 5อะถ้าแบบจะให้อยู่แค่ top 5อะไรเงี้ยก็จบ ก็ยังยอมรับได้ อย่างน้อยก็มีรางวัลติดไม้ติดมือถูกไหมอะ แต่มันมีช็อตหนึ่งที่นี่ค่อนข้างแบบ อีตอนชุดประจำชาติอะ นี่แบบ คือในหัวคือคิดแต่ชุดแบบสวยๆใช่ปะคิดแต่ชุดอู้มีใครแบบมีขนนกมีอะไรเงี้ยคือคิดแต่เป็น pattern เท่ๆนั้นแต่ปรากฏว่า ขึ้นเป็นรูปเมียนมาปุ๊บ จบเลย คือจบในที่นี้หมายถึงว่า absolutely เลย exactly เลยไม่มีคำพูดอะไรมาย้อนแย้งแล้ว ชุดนี้ก็เหมาะกับการจะได้จริงๆ เนาะ แล้วนี่รู้สึกว่าการประกวดปีนี้นะสิ่งที่ไม่ค่อยอินเลยคือการหยิบประเด็นคนนั้นมาหยิบมาอวยแคนาดา Mother Day แล้วก็จะมีเหมือน part อะไรสัก part หนึ่งที่เขามอบรางวัลให้ประเทศไหนสักประเทศอ่ะนี่ไม่ได้ดูตอนนั้นอ่ะนี่รู้สึกว่าอันนั้นอ่ะงงไม่ใช่ว่านางงามคนนั้นงงนะแต่หมายถึงว่ามันจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วบริบทเวทีมันเป็นยังไงกันแน่ Empowered Women เนี่ยมันใช้อะไรตัดสิน get feel ป่ะนะฮะดังนั้นก็นั่นแหละฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปในส่วนของ Live Reaction Recap อะไรอย่างเงี้ยฮะจะอัพลงภายหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นการมาพูดคุยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้สายสะพายไทยแลนด์ก็ <sighs> สู้ต่อไป สู้ต่อไป นางไม่มองก็คือไม่มองอ่ะเยปาล่านางไม่เอาก็คือไม่เอา เราไม่ใช่ว่าเราไม่ส่งตัวแทนไปแบบไม่ดีนะ แต่แบบนางไม่เอาก็คือไม่เอาอ๋อเหนื่อยไปไม่ถูกนะฮะ โอเค เดี๋ยวลาไปก่อนแล้ว ตอนนี้แบตน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะฮะ